สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวแปลกๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ชายที่ปล้นธนาคารเพียงหนึ่งเหรียญและบอกให้เจ้าหน้าที่เรียกตำรวจมาจับตัวเขา ถ้าหากคุณคิดว่าไม่มีใครอยากเข้าไปนอนในเรือนจำแล้วก็ คุณอาจจะคิดผิดนะครับ เพราะยังมีผู้คนจำนวนหนึ่งที่ต้องการเข้าไปในคุกด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกับเรื่องราวของชายคนนี้ครับ โดนัลด์ ซานตาโคเช ชายวัย หกสิบห้า ปี จากยูทาห์ที่ตัดสินใจปล้นธนาคารเวลฟาโกแบงก์ในเมืองซอลต์เลกซิตี้พร้อมกับยื่นกระดาษโน้ตให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร โดยกระดาษแผ่นนั้นนะครับ เขียนไว้ว่าได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยที่ทำแบบนี้ แต่นี่คือการปล้น กรุณาส่งเงินหนึ่งเหรียญให้ผมด้วย ขอบคุณครับ เจ้าหน้าที่ธนาคารคิดว่านี่คือมุกตลก เพราะพวกเขาทำตามคำขอของโดนัลด์อย่างไม่ลังเล และยินดีที่จะให้เขาออกไปพร้อมกับเงินหนึ่งเหรียญแต่โดยดี แต่เรื่องราวดันไม่จบแค่นั้นสิครับ เพราะโดนัลด์เองเป็นคนบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเพิ่งปล้นธนาคาร และพวกเขาน่าจะโทรหาตำรวจ จากนั้นเขาก็นั่งลงที่ล็อบบี้ธนาคาร และรอให้ถูกจับ และในระหว่างนั่งรอตำรวจนั้นนะครับ ผู้จัดการธนาคารก็ตัดสินใจพาพนักงานเข้าไปหลบในห้องทำงานเพื่อความปลอดภัยและล็อกประตู ส่วนโจรสูงวัยก็นั่งบ่นว่าทำไมตำรวจถึงใช้เวลานานนักกว่าจะมาจับเขา โดนัลด์ประกาศกับเหยื่อว่าพวกเขาโชคดีเพราะตนเองไม่มีปืน ตำรวจจึงใช้เวลานานกว่าจะมาถึงที่นี่ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ตำรวจก็มาถึงและจับกุมชายวัย หกสิบห้า ปี โดยที่ไม่รู้ว่านี่เป็นแผนที่เขาต้องการมาโดยตลอด ซึ่งเขาต้องการถูกจับเพื่อที่จะได้ไปใช้ชีวิตที่เหลือในเรือนจำกลางของรัฐบาล เขาถึงกับบอกตำรวจว่า ถ้าเขาถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อไหร่ เขาก็จะปล้นธนาคารอื่นอีก เพื่อเอาเงินที่มากขึ้น เพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตในเรือนจำอีกครั้ง ส่วนเจ้าหน้าที่ก็รายงานนะครับว่าเขาเพิ่งถูกจับกุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในข้อหาขับรถโดยความประมาท และถูกระงับใบขับขี่ไปเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าเป้าหมายชีวิตของเขาคือการส่งตัวเองเข้าไปอยู่ในเรือนจำ โดยที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงของเขานั่นเองล่ะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ